สวัสดี ผมอาจารย์สลัว เป็นกรรมการตัดสินรายการเข้าประกวดนักร้องมาแล้วทั่วประเทศ นักร้องที่ว่าเป็นดังๆในยุคนี้ก็ผ่านมือผมมาทั้งนั้น ผมเป็นกรรมการที่ตรงฉินที่สุดในประเทศไทยแล้ว ผมมีอยู่สิบคะแนน นักร้องที่ว่าเสียงเพราะที่สุดในประเทศไทย ผมยังให้คะแนนมาแล้วแค่แปดแค่เก้าคะแนน เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่เคยได้สิบจากผมไปเลย เพราะว่าทุกคนที่มีเสียงเพราะมันไม่มีเสียง perfect ไปซะทุกคนหรอก มันก็ต้องมีข้อบกพร่องกันบ้าง เพราะฉะนั้นผมจะไม่ประจบสอพอ เอาละผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป เข้ามาแล้วร้องได้เลย อย่าเสียเวลา
เลิกกักแล้วรักก่อนนะแต่
ใช่ใช่ไหม
เปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉัน
ผ่าน เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม ผมไม่เคยได้ยินเสียงอันไพเราะแบบนี้มาก่อนเลย เป็นบุญหูของข้าพเจ้าจริงๆพะยะค่ะ ขอร้องอย่าบั่นหัวข้าพเจ้าเลย